สวัสดีครับ ช่องช่างเกรซมาส่งปืนหนังติ๊กส่งลูกผ่านลำกล้องนะครับ วันนี้มาแจ้งคิวด้วยนะครับ แจ้งคิวงานนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ สั่งจองไว้นะครับ สั่งจองไว้ตั้งแต่เดือน คิวตอนนี้จะเป็นคิว กระบอกเนี้ยที่ส่ง ราคาโอนก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นกระบอกที่โอนแล้วนะครับ ราคา สองพันเจ็ดร้อย นะครับ จัดส่งให้นะครับผม แล้วก็ต่อไปก็จะมีโอนก่อนบ้างไม่โอนบ้างเงี้ยครับ สลับกันไปนะครับ ทุกท่านที่สั่งไว้นะครับ ได้ทุกคนนะครับ เป็นเดือน คิวของเดือนตุลาตุลาพฤศจิกาอะไรนี่นะครับ ก็อาจจะเลื่อนหน่อยนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วที่ผมบอกนะครับ เลื่อนหน่อยครับ เลื่อนนัดหน่อยเพราะว่างานมันเยอะมันอื้อนะครับ รับไว้เยอะนะครับ แต่คนที่สั่งจองไว้ได้ทุกคนนะครับผม ได้ทุกคนแน่นอนชัวร์นะครับ แต่อยู่ที่ท่านจะรับไม่รับนะครับ ถ้าผมโทรไปแล้วบอกไม่รับอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรยกเลิกไปได้นะครับ ผมยกเลิกได้เลยนะครับ แต่ถ้าท่านยังรับอยู่นะครับ ผมก็จัดส่งให้เลยนะครับ ผม ก็ตามที่สั่งนะครับ ปกติแล้วผมจะส่งตามเดือนแต่นี้งานมันเยอะแล้วมันติดอะไรหลายอย่างนะครับ มันก็เลย ก็มีเจ็บมีป่วยกันบ้างนะครับ มันก็เลยส่งไม่ค่อยทันนะครับ ผมส่งไม่ทันนิดนึงนะครับ แล้วแต่ละเดือนก็เร็วด้วยนะครับ วันเวลาเร็วมากนะครับ เพราะว่าเราทำงานเราก็ต้องทำให้ได้ดีเกรด เอ นะครับผม ก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ แต่ได้ชัวร์นะครับ ก็ต้องมาแจ้งกันไว้ก่อนนะครับ ช้านิดนึงแต่ได้ชัวร์ สำหรับเรื่อง ลูกค้าที่ถามมาเนาะว่าจะเปิดรับออเดอร์ หรือยังอะไรอย่างนี้ก็ยังไม่ได้เปิดรับนะครับ ท่านที่อยากได้ก็ยังไม่ได้เปิดรับ ก็ต้องตอนนี้กำลังต้องการไล่คิว เก่าให้หมดก่อนนะครับ ไล่คิวที่สั่งไว้นะครับ ตั้งแต่ปีนี้แหละไปถึงปีใหม่นะครับ ปีใหม่แล้วนะครับ ผมจะเปิดรับอีกทีนะครับ เดี๋ยวจะประกาศบอกให้ ทุกท่านติดตาม รับชมไปก่อนนะครับผม มีอะไรก็จะมาบอกผ่านช่องทางนี้ในช่องแดง YouTube นี่แหละครับ ก็ติดตามไปก่อนนะครับ งานก็จะเป็นงานตัวที่เห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับ เพราะว่าเป็นตัวนี้เป็นตัวท็อปเป็นสินค้าขายดีนะครับ สินค้าขายดี ขายดีถึงขั้นดีมากนะครับ ถึงขั้นไล่ไม่ทันกันเลยทีเดียว ก็ทำคนเดียวนะครับ ก็อาจจะช้านิดนึง แต่ได้ชัวร์ดีชัวร์นะครับ ความแม่นยำแน่นอนนะครับผม ยิงส่งลูกผ่านลำกล้องนี่แม่นเป๊ะเลยนะครับผม แต่ความแรงเราต้องปรับที่ยางนะครับ ส่วนกระบอกนี้ผมปรับความแรงไปให้เลยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าขึ้นไม่ไหวก็ไป แก้หนังยางออกแล้วหย่อน หย่อนสายลงหน่อยนะครับ หย่อนหย่อนยางลงหน่อยก็อาจจะ ผ่อนความแรงลงมานิดหนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นได้ง่าย แต่แบบนี้ผมก็ว่าขึ้นพอดีนะ พอๆกับปืนยิงปลานะครับ สำหรับงานพันท้ายก็เป็นทรงกำคอปืนแก๊ปเหมือนเดิมนะครับชุดรางเป็นรางหนาสามมิลรางเหล็กนะครับผม เคลือบดำนะครับ แบบนี้เลยนะครับ รางเหล็กเคลือบดำ ตรงๆแม่นๆสวยๆระยะหวังผลอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรประมาณนี้นะครับผม วิถีกระสุนที่วิ่งไปก็เป็นร้อยเมตรนะครับผมไปตกเป็นร้อยเมตรนะครับถ้าอยากยิงไกลก็ ผูกยางเพิ่มให้แรงขึ้นนะครับผมเราจะมีแถมไปให้นะครับ แถมยางไปให้ชุดยางหนึ่งชุดลูกกระสุนหนึ่งร้อยลูกนะครับจำนวนหนึ่งร้อยลูก สำหรับเรื่องลูกไม่ต้องกลัวจะไหลตกนะครับถ้าเราหยอดไปเพราะว่ามีแม่เหล็กดูดลูกอยู่ในตัวลูกเลื่อนนะครับ ระบบไก safe lock ในตัวนะครับเหมือนที่เคยบอก ไกจะอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับพร้อมขึ้นนะครับผม พร้อมขึ้น ถ้าเราขึ้นลูกเลื่อนมาปุ๊บไกก็จะอยู่ตำแหน่งกลางนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะแขวนโชว์นะครับเหมือนที่เคยบอกทุกคลิปก็ ให้หงายตัวปืนขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็แตะไก ทีหนึ่งนะครับไกก็จะ มาอยู่ที่ตำแหน่งกลางนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ถ้ามาตำแหน่งกลางนี้เราก็จะขึ้นยางไม่ได้นะครับเวลาเราจะขึ้นยางเราต้องแตะ ให้ตัวไกล้มไปข้างหลังนะครับตัวเหนี่ยวไกล้มไปข้างหลัง ชุดยางเป็นยางส้มนะครับหกมิลนะครับผม ผูกกับเชือกสายล่มนะครับ ใช้สาย พี อี ผูกนะครับ เป็นยางหนาอย่างดีนะครับเหนียวทนทานนะครับไม่ขาดง่าย ตัวลูกเลื่อนก็จะมีหูเกาะด้านหลังนะครับเพื่อเพิ่มยางได้นะครับ ด้านหน้าก็มีศูนย์เล็งให้ เล็งได้ง่ายอย่างแม่นยำนะครับ ตรงไหนตรงนั่นนะครับอยู่ที่มือเจ้าของด้วยนะครับ อยู่ที่มือตัวเองด้วยนะครับ ถ้ามือเราไม่นิ่งก็ผิดเพี้ยนได้นะครับแต่ถ้ามือเรานิ่งก็ตรงไหนตรงนั่นเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับความแม่น หยอดลูกด้านบนนะครับหรือใครถนัดหยอดปลายหลายๆลูกก็ได้นะครับหรือจะหยอดตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องกลัวลูกจะมาติดนะครับเพราะว่าผมกึงข้างในไว้ให้อย่างดีนะครับผมไม่ต้องกลัว ว่าลูกจะติดวิธีถอดประกอบ เวลาถอดออกมาแล้วผมจะถอดไปเป็นสองชิ้น ให้ประกอบน็อตด้านกระโจมมือด้านใต้ก่อนนะครับ ที่กระโจมมือนะครับที่ใต้เนี่ยก่อน แล้วก็มายึด ที่ด้านหลัง อีกตัวหนึ่งนะครับแบบนี้เองนะครับ เรื่องราคาก็บอกไปแล้วเนาะตั้งแต่ต้นคลิป สองพันเจ็ดร้อย ถ้าเป็น สองพันหกร้อย ไม่ได้ต่อท้ายนะครับ ไม่ได้ต่อท้ายไม่เพิ่มเส้นอะคริลิกกับไม้ที่แตกต่างสีแหละ หลากสีแบบนี้นะครับมันก็เป็น สองพันหกร้อย ถ้า สองพันเจ็ดร้อย ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้ามีขาติดกล้องก็ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้ามีหูกวินก็ สองพันแปดร้อย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่ผมบอกราคาไปนะครับ ประมาณนี้ ราคาก็เพิ่มไป ห้าสิบ บาท ห้าสิบ บาทนะครับ ไม่ได้เยอะนะครับ ไม่ได้เพิ่มร้อยสองร้อยนะครับ เพิ่มแค่ ห้าสิบ บาทนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เล็กน้อยกระจุบกระจิบไปนะครับ คือว่าออปชั่นนะครับ เพิ่มออปชั่น แต่ถ้าเอาแบบนี้ก็ราคา สองพันเจ็ดร้อย นะครับ กระบอกนี้โอนแล้วนะครับ ผมก็จัดส่งให้ไปเลยนะครับ ราคาส่งฟรีนะครับ สองพันเจ็ดร้อย นี่ส่งฟรี เก็บเงินปลายทางได้ โอนหมดก็ได้นะครับ มัดจำก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าสะดวก แล้วแต่ที่จะโทรมาคุยกันนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะได้รับสายบ้าง ไม่ได้รับสายบ้างนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ ไม่ได้รับออเดอร์นะครับ ไม่ได้รับสั่งจองนะครับ เพราะว่าคิวยังเยอะ ยังรับไม่ได้นะครับ ถ้ารับไปเดี๋ยวก็จะแน่นไปใหญ่ เดี๋ยวก็จะรอกันนานนะครับ ก็จะไม่ได้สักทีนะครับผม เดี๋ยวจะเซ็งไปซะก่อน แค่นี้บางท่านก็บอกว่านึกว่าไม่ได้ซะแล้วนะ ได้นะครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับ คนที่สั่งไว้ได้ทุกคนนะครับ ได้หมดนะครับ แต่ถ้าท่านรอไม่ไหวก็ยกเลิกได้นะครับผม เดี๋ยวผมโทรไปก็บอกว่าไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ว่ากันนะครับ คนที่รอเยอะนะครับ คนที่รอที่ว่าถ้าไม่มีใครรับนะ ช่างโทรไปไม่มีใครรับก็ส่งมาให้ผมเลยเนี่ย เยอะมากเลยคนที่รอนะครับผม ผมก็ส่งให้ทุกวันนะครับ แต่บางวันก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ลงคลิปบ้างไม่ได้ลงคลิปบ้าง อยู่ที่เวลานะครับ ถ้าไม่มีเวลาไม่ได้ลงคลิป บางทีเอาไปลงเป็นภาพอยู่ในช็อตสั้นนะครับผม ก็ให้ดูเป็นภาพไปนะครับ บางทีก็ไม่ได้ลงเลยนะครับ บางกระบอกก็ไม่ได้เข้าใน YouTube เลยนะครับ ไม่ได้เป็นดาราเลย <laughs> ไม่ได้ออก ไม่ได้ออกช่องเลยนะครับผม แต่บางกระบอกก็ได้ออกนะครับ ต้องอยู่ที่เวลาด้วย ถ้าเรามีเวลาเราก็ได้ เราต้องรีบเอางานก่อน รีบเร่งงานให้ลูกค้าก่อนนะครับ วันนี้ก็แดดแจ่มใส ท้องฟ้าแจ่มใสดีนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปส่งงานก่อน เอาไว้เจอเจอกันนะครับ อยากทราบอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผม หรือโทรมาคุยกันนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ